สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับแหม่มนะคะ ที่ปรึกษาการขายมิตซูบิชินวมินทร์ค่ะ วันนี้นะคะเรามีโปรโมชั่นดีๆนะคะสำหรับรถรุ่นนี้เลยค่ะ Xpander Cross นะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีโปรโมชั่นยังไงบ้างนะคะ เรามาดูคันนี้กันก่อนเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถเดิมๆเราบอกว่ามีคันเดียวนะคะที่รับ ส่วนลดพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ตัวนี้ก็คือสีดำเลยของ Xpander Cross ของเรานะคะอ่าโปรโมชั่นพิเศษยังไงเดี๋ยวเราดูกันตอนท้ายคลิปนะคะอ่าเรามาดูตัวนี้ก่อนก็คือตัวนี้จะเป็นสีขาวที่เราแต่งแล้วนะคะ นี่ค่ะตัวนี้ก็เป็น Xpander Cross เหมือนกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดในเรื่องของการตกแต่งแล้วก็สเปคของรถนะคะ มาชมกันได้เลยค่ะ นะคะมาดูกันเลยนะคะ ตัวนี้เป็นอ่า Xpander Cross นะคะ สีดำนะคะ ตัวนี้อ่ามาดูเลยนะคะว่าลักษณะพิเศษของเขามีอะไรบ้างนะคะ ด้านหน้านะคะ ออกแบบดูสปอร์ตสวยหรูนะคะ ดูแข็งแรงตัวนี้นะคะอ่ามาดูในส่วนของไฟหน้านะคะ แล้วก็ด้านข้างของเขานะคะ ตัวนี้จะตกแต่งเป็นสีดำตัวนี้นะคะ อ่าแล้วก็ลักษณะของเขาก็คือตัวนี้อ่าล้อนะคะเป็นขนาด สิบเจ็ด นะคะ ตัวนี้มาดูด้านข้างเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีราวหลังคาที่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ลักษณะภายในก็คือจะมีเบาะเป็นสีน้ำตาลนะคะ แต่ตัวนี้ตัวเดิมๆยังไม่แต่งเลยตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เราแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับพร้อมสำหรับส่งมอบนะคะอ่ามาดูค่ะ ตัวนี้แต่ตัวนี้จะเป็นในส่วนของสีขาว มาดูด้านหน้าเลยว่าเราแต่งอะไรบ้างนะคะอ่าแต่งแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะตกแต่งตัวนี้ก็จะติดฟิล์มนะคะ ตัวนี้คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะคะ และแต่ตัวนี้จะมีในส่วนของโลโก้ที่เราจะแต่งให้เพิ่มด้วยอ่ะมาดูด้านข้างว่ามีอะไรบ้างนะคะ อ่าด้านข้างของเราจะมีราวบันไดนะคะ ที่เราแต่งเพิ่มขึ้นมา อ่าค่ะ มาดูกันเลย ตัวนี้จะมีเบ้ามือจับให้ด้วยนะคะ ตัวนี้กันรอยเลยนะคะ มาดูด้านในค่ะว่าเราจะได้อะไรบ้างอ่าด้านหน้านะคะ ด้านในในส่วนของด้านหน้าตัวนี้จะเป็นจอ Android นะคะ อ่า แล้วก็ในส่วนของจอกลางด้วยตัวนี้ถือว่าเราแถมเพิ่มให้เลยนะคะ อ่า ภายในของเราอย่างที่บอกนะคะ ตัวนี้จะตกแต่งเป็นเบาะ สีทูโทนนะคะ น้ำตาลดำนะคะ รวมถึงคอนโซลด้วย อ่า แล้วก็มาดูรอบๆคันนะคะ ตัวนี้รถสำหรับพร้อมส่งมอบแล้วนะคะ อ่า ด้านหลังอันนี้ตกแต่งเรียบร้อยแล้ว พร้อมขัดเคลือบให้เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ ตัวนี้ในส่วนของบันไดข้างนะคะ แล้วก็มีในส่วนของคิ้วกันศาสตร์ตัวนี้ อ่า ตัวนี้พร้อมส่งมอบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า อ่า รุ่นนี้นะคะ ตกแต่งแบบนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นยังไงบ้างนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะได้ชมรถกันแล้วนะคะสำหรับรุ่น Xpander Cross นะคะตัวนี้เราบอกเลยว่าโปรโมชั่นของเราก็ว้าวมากเลยนะคะนะคะย้ำกันนะคะฟังดีๆนะคะคุณลูกค้านะคะสำหรับรถคันนี้นะคะบอกเลยว่าพิเศษมีคันเดียวเท่านั้นนะคะส่วนลดพิเศษถึง เจ็ดหมื่น บาทนะคะหรือว่ารับโปรโมชั่นออกรถนะคะเพียง สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะตัวนี้นะคะตกแต่งแบบนี้เลยได้แบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าเราฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะคุณลูกค้าสนใจนะคะอ่าในโปรโมชั่นส่วนนี้นะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะก็สามารถติดต่อมาได้เลยแล้วก็เราเน้นเน้นย้ำนะคะว่าส่วนของสิทธิต่างๆยังอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่าหรือว่าสิทธิข้าราชการนะคะส่วนนี้ตรงนี้เราก็รับเหมือนเดิมนะคะส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะท่านใดสนใจนะคะโปรโมชั่นของ Xpander Cross นะคะก็สามารถติดต่อแหม่มได้เลยนะคะตามเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างนี้นะคะแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ที่เราจะให้ไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะแหม่มขอลาก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
You and me, you and me.